สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีข้อคิดดีๆมาฝากกันนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ลองมารับฟังกันดูนะคะ บทความนี้ได้รับการสนับสนุนจากร้านดาวฟ้า ร้านดาวฟ้าจำหน่ายสายคล้องแมสราคาส่ง ท่านใดสนใจดูวิธีการสั่งซื้อได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ 10 ข้อคิดดีๆ มีไว้เตือนตน 1. เมื่อใดที่โมโห ลองนั่งนิ่งๆ ทบทวนดูว่าเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตมีอยู่อีกสักกี่วัน ทำไมเราต้องเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่อง อย่าเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความรู้สึกแย่ๆเลยนะคะ 2. ไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิดทุกเรื่องที่เกิดขึ้น หากลองดูดีๆ จะพบว่ามีแต่ถูกใจหรือไม่ถูกใจ หากทำถูกใจยังไงเขาก็มองว่าไม่ผิด แต่หากทำไม่ถูกใจ ต่อให้ทำถูกแค่ไหน ก็โดนมองว่าผิดอยู่ดี เพราะฉะนั้นอย่าไปเก็บเอามาคิด เพราะไม่มีใครเอาใจใครได้ทุกคน 3. เมื่อใดที่กลัดกลุ้มใจ ลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วคิดดูว่าชีวิตมันมีแต่ลดกับลด ทุกวินาทีที่ผ่านไปกำลังบอกเราว่าเวลาของเราน้อยลงไปอีก1วินาทีแล้ว 4. การพบหน้ากันในวันนี้หมายความว่าหมดโอกาสได้เจอกันไปอีกครั้งหนึ่งแล้ว แล้วเราจะมัวมาทะเลาะกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องทำไม 5. เมื่อใดที่ถูกเอาเปรียบ ลองปล่อยวางดูบ้าง พูดมากจะเสียมิตร คิดเล็ก คิดน้อยจะเสียเวลา ซื่อสัตย์ไว้เวลาไปไหนจะได้ไม่มีใครพูดลับหลังในทางที่ไม่ดี แค่นี้ก็เพียงพอให้เราสุขใจได้แล้ว 6. เรื่องหลายๆเรื่องที่ผ่านเข้ามา มันก็แค่กระทบเราชั่วครู่ชั่วคราว เดี๋ยวเดียวก็ผ่านไป ทุกข์เข้ามาแป๊บๆ เดี๋ยวก็ผ่านไป สุขเข้ามาแป๊บๆ เดี๋ยวก็ผ่านไป 7. เมื่อใดที่ใครบางคนทำให้เราเสียใจ ลองปล่อยมันให้เป็นไปตามที่ควรจะเป็น ทบทวนดูสิว่าชีวิตนี้ไม่มีใครอยู่ยงคงกระพัน คนที่มีชื่อเสียง คนที่รวยล้นฟ้า หรือคนที่รักกัน สุดท้ายก็แค่คนที่เคยมาเยือนบนโลกใบนี้เท่านั้น 8 อาจไม่รวยล้นฟ้าเหมือนเศรษฐีมีเงิน แต่เราสามารถมีความสุขอันเรียบง่าย โดยที่เศรษฐีเองยังโหยหาความสุขนั้น เราแค่มีสุขภาพที่แข็งแรงมากกว่าคนที่นอนอยู่ตามโรงพยาบาล ก็นับว่าโชคดีกว่าคนอื่นๆแล้ว 9 เมื่อใดที่เรารู้สึกโดนแย่งอะไรไป ให้ลองไตร่ตรองดู ไม่มีใครครอบครองสิ่งใดในโลกนี้ได้ตลอดไป และไม่มีใครเป็นเจ้าของสิ่งใดได้แท้จริง แม้แต่ร่างกายเราเองก็ต้องคืนสู่ธรรมชาติสักวันหนึ่ง 10 ความสุขง่ายๆที่เรามองข้าม วันนี้ยังกินข้าวได้ ยังนอนหลับสบาย มีบ้านให้หลบฝน หลบแดด มีเสื้อผ้าให้สวมใส่ มีคนรักข้างกาย แค่นี้ก็ถือว่าเราโชคดีกว่าใครๆหลายคนแล้ว ก็จบไปแล้วนะคะ กับข้อคิดดีๆที่นำมาฝากในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆพอจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ